สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า พืชอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นกระแสและ คนที่เริ่มทำเกษตรใหม่ๆเนี่ยมักอยากจะมีปลูกไว้ในสวน นั่นก็คือทุเรียน กระแสเป็นที่นิยมปลูกเป็นจำนวนมาก ตอนนี้มีทุเรียนเนี่ยปลูกเพิ่มขึ้นทั่วประเทศไทยเนี่ย เยอะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ภาคอีสาน ภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ย หรือแม้แต่ภาคกลางภาคเหนือ คนก็นิยมปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้น ที่มันเป็นกระแสดีขนาดนี้เป็นเพราะว่า หนึ่งราคามันดี ราคาขายผลผลิตมันดี คือทุเรียนมีราคากิโลละหลายบาท กิโลตั้งแต่100 บาทขึ้นไป140 150พันธุ์ดีๆ ที่เขานิยมทานกันก็อาจจะกิโลละหลายร้อยหรือเป็นพัน สาเหตุที่สองก็คือ เกษตรกรส่วนหนึ่งที่ปลูกยางเนี่ย ตัดต้นยางทิ้ง และหันมาปลูกทุเรียน แทนต้นยางที่ตัดทิ้งไปเหตุผลมันเป็นเพราะว่าราคายางพารามันตกต่ำเขาก็เลยหันมาปลูกทุเรียน เพราะว่ามองว่าทุเรียนน่าจะทำรายได้ทำเงินได้ ดีกว่าพืชชนิดอื่นๆ เพราะว่ามันมีราคาแพง แต่หลายๆคนเกษตรหลายๆท่าน โดยเฉพาะมือใหม่หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ก็คือว่าทุเรียนเนี่ยมันเป็นพืชที่ดูแลยาก กว่าจะได้ผลผลิตเนี่ยมันใช้เวลานาน อย่างต่ำๆเร็วสุดเนี่ยอาจจะมี3 ปี คือคนที่เก่งๆนะอาจจะใช้เวลา3 ปีก็อาจจะได้ผลผลิตได้มีลูกให้กินบ้าง 5 ปีขึ้นไปเนี่ยมันถึงจะได้ผลผลิตเต็มที่ นั่นคือความยากของทุเรียน คือมันดูแลยากขนาดไหน ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่การปลูกวิธีปลูกเลย การดูแลต้นอ่อนตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเนี่ย มันค่อนข้างยาก ปลูกแล้วตายมีโอกาสตายสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยปลูกแล้วมีโอกาสตายเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์สูงมาก เพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะทำสวนทุเรียนแปลงใหญ่ๆอย่างแรกที่คุณต้องมีเลยก็คือ ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับทุเรียน คุณตั้งช่ำชองมีประสบการณ์ดีพอสมควร และ ถ้าคนเริ่มต้นโดยที่ไม่มีความรู้เนี่ยคุณต้องรับชะตารับผลที่จะต่อเนื่องที่จะตามมาจากการเริ่มต้นที่มีความรู้น้อยก็คือว่ามันปลูกแล้วมันอาจจะตายเยอะ มันอาจจะไม่ได้ผลผลิตที่ดี ดังนั้น มันจึงใช้ต้นทุนในการ ลงทุนสูงมากสำหรับการปลูกทุเรียน เพราะว่าต้นพันธุ์ต้นหนึ่งเนี่ยเอาง่ายๆ ราคาถูกๆเนี่ย200-300 บาท ต้นใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะราคาเป็นพันหรือหลายพันบาท โดยทั่วๆไปราคาเฉลี่ยที่เขาซื้อกันมาปลูกเนี่ยต้นละ200-300แต่สำหรับคนที่จะปลูกเอาไว้กิน ปลูกเอาไว้กิน3 ต้น5 ต้น10 ต้นอะไรอย่างเงี้ยปลูกไม่ได้เยอะเนี่ยผมว่าไม่เป็นไร เราปลูกเพื่อที่จะศึกษามัน พอเราเก่งแล้วเรา อาจจะปลูกเยอะขึ้นอันนั้น เป็นอนาคตอีกข้างหน้านี่เราอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีความรู้เลยเนี่ย มีความรู้น้อยมากเกี่ยวกับทุเรียนเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปปลูกทุเรียน นะครับเพราะว่ามันยาก ยากตั้งแต่เริ่มปลูกเลยพอมันเริ่มออกดอกมันเริ่มติดลูกเนี่ย มันมีโอกาสดอกร่วงผลร่วงอีก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องรู้วิธีการให้ปุ๋ยการ บำรุง หลายอย่าง ถึงแม้เราจะบำรุงอย่างดี มันติดดอกออกผลโอ้โหลูกใหญ่มากแต่ช่วงที่ทุเรียนออกผลผลิตเนี่ยมันมักมีลมพายุ คือมีฟ้ามีฝนมีลมพายุขึ้นมา ลมพัดเข้ามาพายุฤดูร้อนเข้ามา ทุเรียนที่เราปลูกอยู่เนี่ย ลูกอาจจะร่วง เพราะว่าเป็นเรื่องของ ภัยธรรมชาติที่เกิดจากฟ้าจากฝน หรืออาจจะมีพายุฤดูร้อนลมพัดมาต้นโค่นต้นหักหมดเลย มันไม่ได้ผลผลิตอีกก็มีนี่คือถึงแม้มันจะได้ติดลูกเต็มต้นแล้วแต่เราอาจจะไม่ได้ผลผลิตเลยก็ได้ เพราะว่าภัยธรรมชาติของทุเรียนนั้นมันมีเพราะฉะนั้นทุเรียนมันเหมาะกับพื้นที่ปลูกแบบไหนส่วนใหญ่ที่ปลูกทุเรียนแล้วได้ผลผลิตดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่พื้นที่ตามเชิงเขาหุบเขาคือพื้นที่ที่เป็นที่ราบสูงที่เป็นภูเขานั่นแหละทุเรียนจะชอบอากาศแบบนั้นทุเรียนจะติดลูกดีได้รสชาติดี นั่นคือ นิสัยของทุเรียนถ้าเรามาปลูกบนพื้นราบบนภาคกลางหลายๆที่เนี่ยผมเห็นพยายามจะทำสวนทุเรียนและพยายามที่จะออกสื่อออกทาง YouTube Facebook ออกมาให้หลายๆคนได้ไปชื่นชมเนี่ยว่าเขาทำแล้วมีความสำเร็จเพราะฉะนั้นวิธีการปลูกทุเรียนเนี่ยหรือวิธีการดูแลทุเรียนเนี่ยมันค่อนข้างเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างยากสำหรับตัวผมนะคนอื่นเขาอาจจะมองว่ายากก็ได้เพราะฉะนั้นถ้า ไม่เก่งจริงคือไม่มีความรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนสองไม่รวยจริง ต้องเป็นคนรวยด้วยนะถึงจะปลูกได้เพราะว่าหนึ่งการลงทุนทุเรียนในแต่ละแปลงเนี่ยถ้าขนาดสัก5ไร่ลงทุนหลักแสนถึงหลักล้าน5ไร่10ไร่เนี่ยลงทุนเรื่องทุเรียนหลักแสนถึงหลักล้านเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นการลงทุนที่สูงแล้วมันได้ผลผลิตช้าพอได้ผลผลิตช้าเนี่ย ถ้าเราเป็นเกษตรกรที่ทุนไม่มากสายป่านไม่ยาวเนี่ยกว่าจะได้ผลผลิตจากทุเรียนเนี่ยผมว่าเราอดตายก่อน เพราะฉะนั้นการที่จะปลูกทุเรียนต้องค่อยๆเริ่ม ค่อยๆทำ ปลูกครั้งละ5ต้น10ต้น ดูแลศึกษาอุปนิสัยของทุเรียนพอเก่งแล้วค่อยๆขยายแปลงปลูกให้มันเพิ่มขึ้นอันนี้ น่าจะทำได้และ พอเราปลูกทุเรียนไปเนี่ยเราต้องมีพืชแซมในแปลงทุเรียนเพื่อที่เรายังไม่ได้ผลผลิตจากทุเรียนเราก็อาจจะได้พืชแซมในแปลงทุเรียนเนี่ยมาเป็นรายได้ส่วนหนึ่งก่อน มันถึงจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องแต่ถ้าใครจะลงทุนทุเรียนปลูกทุเรียน10ไร่20ไร่เนี่ย โอกาสที่เอาเงินไปทิ้งและมีค่อนข้างสูง และกระแสทุเรียนเมื่อมันปลูกเยอะ เพราะฉะนั้นราคาของทุเรียนอีก 5 ปีข้างหน้าอีก 10 ปีข้างหน้า ที่กระแสปลูกตอนนี้มันจะเยอะราคามันอาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความเสี่ยงไว้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าทุเรียนมันจะราคากิโลละเป็นร้อยเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ย เวียดนามลาวเขมรเนี่ยเขาก็ปลูกเยอะขึ้น จีนก็ต้องพยายามเขากำลัง พยายามหาพื้นที่ที่อากาศที่เหมาะสมกับทุเรียน เพื่อที่จะหาพันธุ์ทุเรียนไปปลูกเนี่ย จีนก็กำลังพัฒนา ถึงแม้ตอนนี้จีนเป็นผู้นำเข้าอันดับหนึ่งในการซื้อทุเรียน ทุเรียนสดจากบ้านเรา เป็นตลาดส่งออกที่ดีมาก แต่อย่าลืมนะครับผมว่า ตลาดส่งออกคือจีน เพราะนั้นจีนคือผู้ซื้อรายใหญ่ ถ้าเกิดเรามีปัญหากับจีน จีนไม่ซื้อเราหรือจีนไปหาแหล่งซื้อที่อื่นได้ไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนามที่ลาวที่เขมรหรือประเทศอื่นที่เขาปลูกทุเรียนได้เนี่ย เพราะนั้น วอลลุ่มที่จำนวนที่เขาสั่งซื้อจากประเทศไทยมันอาจจะน้อยลงก็ได้ในอนาคต 5 ปี 10 ปีข้างหน้า เพราะนั้นอะไรมันก็ไม่แน่นอนกระแสที่มันเยอะอย่างนี้นะครับผมมันมีความน่ากลัว มันมีความเสี่ยงเรื่องอนาคตราคาผลผลิตมันจะตกต่ำได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าปลูกทุเรียน ในช่วงนี้แล้วมันจะรวย มันจะมีรายได้อย่างดี นะครับ อันดับแรกเนี่ยความยากมันอยู่ที่การปลูกการดูแล ความเสี่ยงกับภัยธรรมชาติ อันดับที่2ราคาในอนาคตเรายังไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเตือนเพื่อนๆที่ เริ่มต้นทำเกษตรใหม่ๆ ไม่ได้บอกว่าอย่าปลูกทุเรียนปลูกได้นะครับผมแต่ปลูกเอาไว้ศึกษาเอาไว้เป็น ความรู้ ถ้าเราเก่งเรามีความมั่นใจ เราจะขยายแปลงปลูกให้มันเพิ่มขึ้น อันนั้นไม่ว่ากัน ถ้าราคามันมีแนวโน้มที่ดี ในอนาคตข้างหน้าจะปลูกแปลงปลูกเพิ่มขึ้น อันนี้ไม่ว่ากัน แต่สำหรับเกษตรที่ทุนน้อยหอยน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อย เกษตรที่มีต้นทุนสายป่านต่ำปลูกเอาไว้กินก็พอนะครับผมปลูกเอาไว้กิน3ต้น5ต้นอย่าเกิน10ต้น เพราะถ้าปลูกมากกว่านี้มันจะมาเราจะเอาเงินไปลงทุนกับทุเรียน และเป็นการลงทุนที่มัน อาจจะสูญเปล่าได้ เพราะนั้นก็ฝากเตือนกันไว้ว่าทุเรียนถึงแม้มันจะเป็นผลไม้เป็นราชาแห่งผลไม้ คนนิยมทานมีเท่าไหร่เนี่ยผลิตออกมาเท่าไหร่ทุเรียนค่อนข้างจะขายดีนะครับผม แต่เพื่อนๆดูไว้นิดหนึ่งนะครับผมราคาที่เขาขายเนี่ยอย่างทุเรียนหมอนทองที่คนไทยนิยมกันเนี่ยกิโลละ150กิโลละ150ถึง200 บาท ราคาหน้าสวนนะครับผมราคาหน้าสวนที่ชาวสวนขายออกสู่ท้องตลาดพ่อค้าก็ไปรับซื้อในสวนเนี่ยราคาไม่ถึง100นะครับผมราคาอยู่ในช่วง60 บาทถึง80 บาท ดีๆหน่อยก็อาจจะถึง100ราคาแพงๆนะครับผมราคาแพง100เนี่ยออกมาข้างนอกเนี่ยเขาก็อาจจะขาย160ถึง180อาจจะถึง200นั่นคือ เราต้องนึกถึงหลักความเป็นจริงด้วยว่าถ้าเราไม่ได้ขายเองแล้วเราก็ขายผ่านพ่อค้าราคาทุเรียนหน้าสวนนะครับผมพันหมอนทองเนี่ยที่เรานิยมทานกันเนี่ย ราคาอยู่ในช่วง60 บาทถึง80 บาทนะครับผมเพราะนั้นลูกหนึ่งเนี่ยอาจจะราคามีมูลค่าประมาณสัก200 บาท300 บาทคือลูกหนึ่งน้ำหนักอาจจะประมาณ2กิโล3กิโลเนี่ยมันก็มีมูลค่า 200-300 บาท ต้นหนึ่งมีสัก50ลูกเนี่ย ก็หลายหมื่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังอย่างนั้นนะครับผมว่าเราจะปลูกทุเรียนแล้วมันดก ถึงแม้มันดก เราอาจจะเจอกับภัยธรรมชาติซึ่งเป็นเรื่องลมพายุแล้วทำให้ทุเรียนโค่นล้มหรือลูกทุเรียนมันร่วงได้เพราะนั้นก็ ให้ตองดูนะครับผมสำหรับส่วนตัวของผมนะครับ ผมยังไม่ได้ปลูกทุเรียนเคยปลูกนะครับผมแต่มันตายหมดเอาง่ายๆผมไม่มีความสามารถเพียงพอแล้วผมคิดว่ามันเป็นพืชที่ยากเกินไปสำหรับที่จะมาปลูกแล้วทำรายได้ ความเป็นไปได้ที่เราจะมีรายได้จากทุเรียนเนี่ยผมมองว่ามันน้อยมากผมเลยเลือกปลูกพืชที่มัน ดูแลง่าย ใช้ต้นทุนน้อยในการดูแล ราคาผลผลิตอยู่ในช่วงปานกลางจนถึงดีนี่คือพืชที่ผมเลือกปลูกผมจะไม่เลือกปลูกทุเรียนเพราะว่าราคามันแพง ก็ฝากเตือนเพื่อนๆกันนะครับสำหรับคนที่คิดจะปลูกทุเรียน ปลูกจำนวนเยอะๆนะครับผมไม่ได้หมายถึงคนที่อยากปลูกต้นสองต้นแต่คนที่ปลูกเยอะๆใช้เงินลงทุนเยอะ ถ้าคุณไม่รวยจริงไม่เก่งจริงผมแนะนำว่าอย่าปลูกเลยครับสวัสดีครับ